ไลแล้วลูกลาของแม่พุนเออรถมาซอยแล้วขับมาดีๆทั้งน,นั้นทางด่วนเกิดอาการคัดข้องแวะไอจอดเช็คไอตรงไอที่จอดรถสตาร์ทบอติดเงียหลายลูกลาออแม่แต่ซื้อมาเจ็ดปีแปดปีนี่แหละเชื่อแหลกเกิดการเกิดอาการคัดข้องไ,อไ,อไปไปไปเช็คช่วงล่างลูกลา นู่นไงเฟนไม่พิเทลยเพงเงพิเทลยทูกกันชักแอเราใช่กันงชากี <laughs> อาากกอกฟอไว้เ <laughs> สือ,อเด้อป้ายทะเบียนนะออกคักคกับเลขงวดนี่วันที่หนึ่งนี่ Så har du kunnet lave det med en ølkapsle og et stykke stolpe, ikke

Det har er bare... Det i en øjeblik, så ringer kun... Ja, så åbner du